สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง BBB พารวย channel นะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม บีก็จะมาวางแนวทางสูตรวิ่งรูดตัวเจาะฮานอยเฉพาะกิจฮานอยพิเศษฮานอยปกติและก็ฮานอย วี ไอ พี ให้เหมือนเดิมเนาะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมของงวดประจำวันที่ ยี่สิบ สิงหานะคะ เรามาดูผลย้อนหลังกันก่อนเนาะว่าตัวที่บีวางให้เข้าหรือเปล่านะคะ และผลออกอะไรบ้างเนาะ นอยเฉพาะกิจนะคะ บีให้วิ่งรูดสองและเก้า ให้เน้นสองนะคะ เน้นสองแปด สองเก้า และก็เก้าแปดนะคะ นอยเฉพาะกิจนะคะ ผลที่ออก สอง สาม หนึ่ง สาม แปด นะคะ ของเรานะคะก็เข้าเลขวิ่งอัดสองบนนะคะ ตัวรูดตัวเจาะของเราก็ไม่แตกเนาะ ถ้าหลุดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ และก็ฮานอยพิเศษนะคะ บีให้วิ่งรูดเก้าและสอง ให้เน้น เก้าห้า เก้าเจ็ด และก็สองห้าเนาะ ฮานอยพิเศษนะคะ ผลที่ออก หกเจ็ดศูนย์ หกหก นะคะ ฮานอยพิเศษของเรานะคะ ก็ไม่เข้าเนาะ บีให้อัดเก้านะคะ แต่มาหกนะคะ ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ สูตรมายังไงนะคะ บีก็วางให้ตามนั้นนะคะ ไม่ใช่ว่าอยากจะวางสลับกันอะไรนะคะ แต่มันออกสลับกันเองเนาะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ฮานอยปกตินะคะ บีให้วิ่งรูดศูนย์และแปด ให้เน้น ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด และก็แปดสี่นะคะ ฮานอยปกตินะคะ ผลที่ออก ห้าสี่สี่ สองเจ็ด นะคะ ฮานอยปกติของเรานะคะ ก็หลุดทั้งใบเลยนะคะ และก็ฮานอย วี ไอ พี เนาะ บีให้วิ่งรูดห้าและเจ็ดนะคะ ให้เน้น ห้าศูนย์ เจ็ดหก และก็เจ็ดแปด เนาะ ฮานอย วี ไอ พี นะคะ ผลที่ออก สี่สองสาม ห้าหนึ่ง นะคะ ฮานอย วี ไอ พี ของเราก็เข้าวิ่งรูดห้าล่างนะคะ เจาะไม่แตกอีกแล้วนะคะ วันนี้ออกสลับกันหมดเลยนะคะ B ให้เน้น สอง ฮานอยเฉพาะกิจนะคะ แต่มาออกฮานอยปกติเนาะ สองเจ็ด นะคะ และก็ให้เน้น ให้ตัวรองฮานอยพิเศษเจาะ สองเจ็ด นะคะ แต่ไปออกฮานอยปกติเนาะ และก็ ให้เน้น ศูนย์เจ็ด นะคะ ฮานอยปกตินะคะ วาง เก้าศูนย์เจ็ด เนาะ ไปออกฮานอยพิเศษนะคะ ตัวอัดเลยนะคะ ยังไงวันนี้นะคะ ถ้าบีผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยกันด้วยเนาะ สูตรก็มีเข้าและมีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ ยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย เราไปดูกันต่อที่ฮานอยเฉพาะกิจวันที่ ยี่สิบ กันเลยจ้า เรามาดูกันต่อที่แนวทางฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ ยี่สิบ สิงหากันเลยนะคะ B จะให้วิ่งรูด เก้า และ สี่ นะคะ ตัวเจาะนะคะ เก้าสอง เก้าห้า เก้าแปด สี่สอง สี่ห้า และก็ สี่แปด นะคะ ฮานอยเฉพาะกิจของเรานะคะ B จะให้เน้น เก้า นะคะ จะให้เน้น เก้า ฟัน เก้า อัด เก้า เน้น เก้าห้า เก้าแปด และก็ สี่แปด นะคะ นอยเฉพาะกิจของเรานะคะ ตัววิ่งรูดก็จะได้ เก้า และ สี่ นะคะ และก็เน้น เก้า ฟัน เก้า เน้น เก้าห้า เก้าแปด และก็ สี่แปด เนาะ และก็ สาม ตัว สองเก้าห้า นะคะ และก็ สองเก้าแปด ก็จะได้ตามนี้เลยนะคะ B ชอบ เก้า นะคะ สำหรับฮานอยเฉพาะกิจเนาะ คำนวณได้ตัวเด่น เก้า และ สี่ นะคะ ยังไงก็ขอให้มาตัวใดตัวหนึ่ง และก็มาตัวที่ B ให้เน้นด้วยเนาะ ตัวที่ B ชอบมากๆนะคะ สำหรับฮานอยเฉพาะกิจนะคะ B ชอบ เก้าแปด นะคะ สามตัว สองเก้าแปด เนาะ ก็ขอให้มาตามนี้นะคะ เมื่อวานฮานอยเฉพาะกิจของเราก็หลุดนะคะ วันนี้นะคะก็ขอให้มาเนาะ เราไปดูกันต่อที่ฮานอยพิเศษกันเลยนะคะ เรามาดูกันต่อที่แนวทางฮานอยพิเศษกันเลยเนาะ ฮานอยพิเศษของเรานะคะ B จะให้วิ่งรูด แปด และ หก นะคะ ตัวเจาะนะคะ แปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ด หกสี่ หกห้า และก็ หกเจ็ด นะคะ ฮานอยพิเศษของเรานะคะ B จะให้เน้น แปด นะคะ จะให้เน้น แปด ฟัน แปด อัด แปด นะคะ จะให้เน้น แปดสี่ แปดเจ็ด และก็ หกสี่ นะคะ ฮานอยพิเศษของเราเนาะ B ก็ให้วิ่งรูด แปด และ หก นะคะ ให้เน้น แปด ฟัน แปด อัด แปด เน้น แปดสี่ แปดเจ็ด และก็ หกสี่ เนาะ และก็ สาม ตัวนะคะ B คำนวณหลักร้อยได้เลข สาม นะคะ B ก็จะวางให้ สามแปดสี่ และก็สามแปดเจ็ดนะคะ ฮานอยพิเศษของเราเนาะก็จะเจาะเรียงได้ตามนี้เลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะไม่ชอบตัวที่บีเจาะให้นะคะก็สามารถจับเจาะตัวที่พี่ๆชอบได้เนาะและก็สามารถจับวิ่งรูดได้เลยนะคะเพื่อความชัวร์นะคะยังไงก็ขอให้มาตามนี้นะคะ บีก็พยายามทำแนวทางเต็มที่ที่สุดแล้วเนาะไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงก็ขอให้มาทั้งสี่ฮานอยแล้วกันนะคะ เราไปดูกันต่อ ฮานอยปกติกันเลยเนาะ และก็ฮานอยปกติของเรานะคะ บีจะให้วิ่งรูด เจ็ด และสองนะคะ ตัวเจาะนะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม สองศูนย์ สองหนึ่ง และก็สองสามนะคะ สำหรับฮานอยปกติของเรา บีจะให้วิ่งรูดเจ็ดและสองเนาะ จะให้เน้น เจ็ดนะคะจะให้เน้นเจ็ดฟันเจ็ดอัดเจ็ดนะคะจะให้เน้นเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง และก็สองศูนย์นะคะ ฮานอยปกติของเรานะคะก็จะเจาะเรียงได้ตามนี้เลยเนาะถ้าพี่ๆท่านใดนะคะชอบตามตัวที่บีเจาะให้และตัวที่บีให้เน้นก็ขอให้มาตามนี้นะคะและก็สามตัวบีจะวางให้สามเจ็ดศูนย์นะคะ และก็สามเจ็ดหนึ่งนะคะ ฮานอยปกติของเราบีให้อัดเจ็ดให้เน้นเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งและก็สองศูนย์นะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะชอบตามตัวที่บีเจาะให้นะคะก็ขอให้โชคดีกันทุกคนนะคะยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเนาะสูตรที่บีวางให้นะคะเกิดจากการคำนวณสถิติแนวทางฮานอยย้อนหลังให้เท่านั้นนะคะก็ฝากพี่ๆทุกคนพิจารณากันด้วยเนาะสูตรก็มีเข้าและมีหลุดได้ทุกเมื่อเหมือนกันนะคะ เราไปดูกันต่อที่แนวทางฮานอย วี ไอ พี กันเลยนะคะ เรามาดูกันต่อที่แนวทางฮานอย วี ไอ พี กันเลยเนาะแนวทางฮานอย วี ไอ พี ของเรานะคะ B จะให้วิ่งรูดห้าและศูนย์นะคะ ตัวเจาะนะคะ ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ด ศูนย์สอง ศูนย์สาม และก็ศูนย์หนึ่งนะคะ ฮานอย วี ไอ พี ของเรานะคะ B จะให้เน้นห้านะคะ จะให้เน้นห้าฟันห้าอัดห้านะคะ จะให้เน้นห้าสี่ ห้าเจ็ด และก็ศูนย์หนึ่งนะคะ ฮานอย วี ไอ พี ของเรานะคะ ก็จะเจาะเรียงได้ตามนี้เลยเนาะ B ให้เน้นห้าอัดห้านะคะ เน้นห้าสี่ ห้าเจ็ด และก็ศูนย์หนึ่งเนาะ และก็สามตัวของเรานะคะ B คำนวณหลักร้อยได้เลขแปดนะคะ B ก็จะจับวางให้ แปดห้าสี่นะคะ และก็แปดห้าเจ็ดเนาะ ฮานอย วี ไอ พี นะคะ ตัวที่ B คิดว่าน่าจะมาชัวร์ๆเลยนะคะ ก็น่าจะเป็นห้าสี่นะคะ และก็ศูนย์หนึ่ง B ชอบห้าสี่ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ด แต่ถ้าจะให้ฟันขาดเลยนะคะ B ก็ชอบห้าสี่เนาะ ยังไงก็ขอให้มาตามนี้นะคะ และก็ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ B ก็มาวางแนวทางสูตรวิ่งรูดตัวเจาะฮานอยเฉพาะกิจฮานอยพิเศษปกติและก็ วี ไอ พี ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ B ก็ฝากพี่ๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เวลาที่บีมาวางคลิปแนวทางให้นะคะ พี่ๆทุกคนก็จะได้ไม่พลาดคลิปแนวทางฮานอยที่บีวางให้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ บีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ